3 เหตุผลที่ทำให้หลายๆ คนตกโครงการ Management Trainee มีอะไรบ้างฟังคลิปนี้ให้จบและถ้าคลิปนี้ดีโปรดกดติดตามกด repost และกดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆ เพราะอาจจะมีคนที่กำลังเฝ้ารอโอกาสแบบเราอยู่ก็ได้ 3 เรื่องนั้นมีอะไรบ้างเริ่มจากข้อแรกค่ะ คือการที่พูดไปเรื่อย พูดมะนาวไม่มีน้ำพูดโดยที่ไม่มีสติในการพูด คืออะไรพี่ลักหลายคนเนี่ยกรรมการถามคำถามกลับไปสิ่งที่เราตอบออกมา 1 คือไม่สัมพันธ์กับคำถาม 2 คือพูดไปเรื่อย ใช้เวลาสิ้นเปลืองค่ะ คุณพูดไปเยอะมากๆ และพูดสิ่งที่ลืมตั้งสติยั้งคิด เพราะสิ่งที่คุณพูดอาจจะเป็นสิ่งที่กำลังเป็นหอกนะ แทงคุณอยู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่าคำพูดหลายคนนะ กรรมการฟัง 1 2 3 คำเขาเริ่มแยกเราออกแล้วนะ ว่าเราเป็นฝั่งซ้ายมีสติหรือเป็นฝั่งขวาที่ขาดสติ แน่นอน Management Trainee จะเอาคนมีเหตุผลมี logic มีสติและมีความสุขุมเข้าไปในการทำงาน ถ้าคุณพูดไปเรื่อย พูดมะนาวไม่มีน้ำยังไงก็ตกแน่ๆ และเขาวัดคุณได้จากแค่ประมาณไม่เกิน 3 นาทีแรกนะ ดูออกแล้วว่าคนคนนี้เป็นคนยังไงโอเคไหมกรรมการสามารถจัดเราได้ตั้งแต่คำถามแรกกับทุกคน เพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่าคำถามแรกสำคัญมาก ถ้าเราทำคำถามแรกได้ดี เขาจะตั้งใจฟังคำถามต่อๆไป และนี่คือสิ่งที่หลายๆ คนที่เรียนใน private class เขารู้และเอาไปนำใช้ข้อแรกค่ะ มีสติในการตอบคำถาม ข้อที่ 2 ค่ะ เรื่องที่หลายคนพลาดค่ะ คือการที่เราไม่มีความมั่นใจในตัวเอง มันส่งผลอะไรบ้าง เวลาที่เราไม่มีความมั่นใจในตัวเอง แววตาของเรามันจะเป็นเหยื่อค่ะ แววตาของเรามันไม่ใช่เสือ กรรมการมาตามหาคนที่มีภาวะผู้นำแววตาของคุณต้องเป็นเสือต้องเป็นนักล่า ไม่ใช่แววตาของเหยื่อ แววตาของเหยื่อเป็นเพราะว่าเขาคนนั้นไม่มีความมั่นใจในการที่จะเข้ามาแข่งขันในโครงการ Management Trainee พอไม่มั่นใจเกิดความกลัว พอกลัวปุ๊บสายหน้าสีหน้าแววตาท่าทางมันสอดคล้องกันคำพูดเสียงตะกุตะกักสั่นเครือและที่สำคัญ ถ้ามันสอดคล้องกับข้อ 1 ที่คุณพูดอะไรไปเรื่อยก็ไม่รู้มะนาวไม่มีน้ำข้อ 1 บวกข้อ 2 ประกอบกันแล้วพี่รักบอกเลยว่าโอกาสที่คุณจะผ่านมันแทบจะไม่มีแล้วนะ ถ้าคุณ 2 ข้อนี้คุณไม่ได้ คุณตกแน่ๆไปโครงการไหนก็ไม่ได้ แม้กระทั่งโครงการที่สัมภาษณ์ภาษาไทยเขาก็ไม่เอาคุณนะเพราะฉะนั้นพี่จะบอกว่าเรื่องนี้สำคัญมากความมั่นใจมันแก้ยังไงได้บ้าง อย่างเช่นน้องๆที่เรียน private class เขามีความมั่นใจเพราะเขารู้แล้วว่ากรรมการกำลังมาตามหาอะไร เขาฝึกกับพี่ลักมาเยอะมากๆ เรียนสอนสด private class 5 วัน 7 วันพี่ลักบอกเลยว่าพี่ลักถามเยอะกว่ากรรมการอีกและหลายคนก็confirm ว่าเป็นแบบนั้นว่าไม่ตื่นเต้นเพราะคุยกับพี่ลักกับพี่ลักถามเยอะกว่าอีก เพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่ามันคือเรื่องนี้ ถ้าเรารู้ว่าเขากำลังตามหาอะไร ต่อให้คำถามเปลี่ยนไป108 1,009สิ่งที่เราสอนในคลาสคือการ adaptive คุณจะสามารถประยุกต์ใช้มันได้อยู่ดี คุณแค่ต้องมีหลักการและต้องฝึกเยอะๆ นี่คือข้อ 2 ค่ะ ความไม่มั่นใจทำให้เราเองค่ะ เป็นคนที่เขาดูแล้วนะเขาเห็นเขาผู้นำในตัวเราน้อยทุกคน เพราะอะไร เพราะเวลาเขาเอาเราเข้าไปเขาต้องการให้เราเป็น manager ถ้าเราไม่มั่นใจ เวลาเราไปพูดเราต้องพูดกับ Public อะเราต้องแชร์ เราต้องไป present กับผู้บริหารระดับสูง มันจะทำให้ถ้ากรรมการเอาคุณผ่านเข้ารอบค่ะ มันเสียเขาเรียกว่ากรรมการเขากำลังเอาคอมาค้ำเรานะว่าคนคนนี้มีความสามารถ แต่ถ้าคัดไปแล้วไปถึง CEO CEO บอกโอ้โห คัดใครมาเนี่ย คนนี้ไม่ใช่เลยยกตัวอย่างนะ กรรมการจะเสียหาย เพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกเลยว่านี่คือเหตุผลว่าทำไมกรรมการถึงต้องใช้สายตาอันแหลมคมเพื่อตัดคุณออกถ้าคุณไม่เหมาะไม่ควรนะ เพราะ Management Trainee มันมีแต่คนเจ๋งๆ ที่จะเข้าไปอยู่ในนั้นโอเคปะนี่คือข้อ 2 ค่ะ ไม่มั่นใจทำให้เราตก Management Trainee ข้อที่ 3 การแต่งตัวไม่ถูกจริตขององค์กรยังไงบ้างพี่รักเช่น เคยมีน้องไปสัมภาษณ์โครงการ Management Trainee โครงการหน้าบ้านโครงการสาย store แต่งตัวหรูพรีเมียมไปมากเลยทุกคนโอ้โหของในตัวแบรนด์เนมหมดเลย สิ่งที่เกิดขึ้นคือตกตั้งแต่รอบแรกๆเพิ่งพี่รักจะบอกว่าเหตุผลนะเป็นคนมีของแต่ที่ตกเพราะว่าการแต่งตัวไม่ถูกจริตกับเขา งานต้องไปสมบุกสมบันน่ะงานต้องไปอยู่ตามแบบคือต่างจังหวัดอ่ะที่ต่างจังหวัดเนี่ยไม่สำคัญเท่าไหร่นะแต่คือไปอยู่ตามฟาร์มตามบ่ออย่างเงี้ยโหแต่เราพรีเมียมไปมากเลยพี่รักจะบอกว่า กรรมการคิดในหัวว่าโหเด็กคนนี้ ใส่ส้นสูงไปอยู่ข้างบ่อจะไหวไหมเนี่ย เพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรเข้าไปแป๊บเดียวก็จะลาออก ถ้าเราจะลาออกอยู่แล้วเขาไม่เอาเราเข้าตั้งแต่แรกนะ เพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่าแก้แค่ 3 เรื่องนี้คุณก็เข้า MT หลายข้อหลายที่ได้แล้วหลายๆคนที่ฟังคลิปพี่รักเขาสามารถเข้า Management Trainee ได้นะ พี่รักจะบอกว่าอย่างนี้ จะปรึกษาฟรีจะฟังคลิปฟรี หรือจะสั่งซื้อเซตหนังสือเพื่อไปเตรียมเองเป็น self learning หรือเป็นคอร์สเรียนออนไลน์รวมไปถึงใครที่บอกว่าพี่รักหนูอยาก private หรือหนูอยาก all in อันนั้นก็คือเป็นเรื่องที่เราบอกว่าเรามองเห็นในตัวเองเป็นยังไงตอนนี้เป็นปัญหาอะไรอยู่ ถ้าเป็นปัญหาข้อ 1 ข้อ 1 พูดไปเรื่อยแก้ด้วยการที่คุณต้องรู้ knowledge ค่ะ knowledge คืออะไร พูดไปเรื่อยแก้ด้วยการที่คุณต้องรู้ว่า leadership core leadership อะไรที่ต้องนำส่งเขาเพราะถ้าคุณรู้คุณจะยิงกลับไปได้ถูกกับสิ่งที่เขาต้องการตามหา นั่นคือ knowledge ต้องเติม ในขณะที่ถ้าพูดไปเรื่อยแก้ยังไง แก้ด้วยการเติม skill ค่ะ storytelling คุณต้องรู้เทคนิคในการพูด สื่อสารยังไงทำให้กรรมการเนี่ยได้เห็นได้รู้จักเราในเวลา 20 ปีอะจากการสัมภาษณ์เราแค่ 20 นาที มันมี meaning ที่ทำไมน้องๆใน private class ถึงเข้า MT ได้เรื่อยๆ เพราะว่าอะไร เพราะเขารู้เรื่องนี้ทุกคนเขารู้วิธีการนี้ มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะ และที่สำคัญมันไม่ได้จอดให้การ up skill แต่มันสามารถเอาไปใช้ได้ทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นสายงานขาย ไม่ว่าจะเป็นการ present งานผู้บริหารนี่เป็นจุดเริ่มต้น ที่ถ้าใครมีมาเรียนรู้ในคลาสคุณจะสามารถเอาไปใช้กับชีวิตทุกอย่างเลยโอเคไหมนั่นคือข้อแรก พูดไปเรื่อย พูดมะนาวไม่มีน้ำพูดตกสะพาน แก้ได้ด้วยการอัปเกรดทำให้ตัวเองได้เก่งขึ้น ถ้าดีควรจะเรียนสอนสด ถ้าคุณมีปัญหาข้อแรกนะพี่แรกบอกเลยว่าคุณแก้เองได้ยาก เพราะว่าอะไร คุณคุยไม่รู้เรื่องอ่ะ คุณจะแก้เองคุณก็จะไปฝึกคุยไม่รู้เรื่องอยู่ดี แต่คุณต้องรู้แก่นมันก่อน เพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่าการจะทำให้คุยรู้เรื่องต้องรู้เรื่องของตัว รู้ knowledge อะไรที่เขาตามหา และ 2 คือรู้ skill ทักษะ storytelling ยังไงที่ทำให้เราสามารถพูดและทำให้กรรมการ เขาเข้าใจและเห็นความเป็นเราได้มากขึ้น well know เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่เราเรียนรู้กันข้อ 1 แก้แบบนี้ ข้อที่ 2 ค่ะ มีปัญหาไม่มั่นใจในตัวเอง ขึ้นอยู่กับว่าตัวเรานั้นค่ะ ถ้าอยากจะเข้า MT จริงๆ พี่ลักษณ์จะบอกเลยว่า จริงๆเราอ่ะมีของอยู่แล้ว 7-8 คนที่จะกล้ามาแข่งขันในโครงการ Management Trainee เรามองเห็นตัวเองเป็น 7 เป็น 8 อยู่แล้วเต็ม 10 อ่ะ 7-8 อยู่แล้วนะ แต่ประเด็นก็คือจะทำยังไงให้เป็น 90 จะ up level ยังไงล่ะ วิธี up level คือการผลักดันความมั่นใจในตัวเอง 1 ถ้าคุณจบต่างประเทศนะอันนี้พี่ลักษณ์บอกเลยว่าคนที่อยู่ต่างประเทศเขาส่วนใหญ่เขาจะมั่นใจในตัวเอง แต่หลายคนไปแล้วตกไม่น้อยนะ คนที่จบมาต่างประเทศไปเข้า MT เองแล้วพลาดเยอะมากๆ และหลายคนพอมาเรียนกับพี่ลักษณ์ปรากฏว่าเข้าได้ง่ายมากๆเลย การจบจากต่างประเทศจริงๆ 100%คุณต้องเข้า MT ได้แล้วนะ เพราะโปรไฟล์คุณทุกอย่างผ่านแล้วเขาอยากจะได้คุณมากๆ แต่ประเด็นคือวันนี้คุณทำให้คนอื่นเขาเห็นไม่ได้ว่าคุณมีของทั้งที่จบจากต่างประเทศมา เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์บอกเลยว่าใครที่จบจากต่างประเทศมาไม่สมควรตก Management Trainee โครงการใดเลย แต่ถ้าคุณตกแปลว่าปัญหาอยู่ที่ตัวคุณต้องมา up skill และใครที่จบต่างประเทศบอกเลยว่าเรียนคลาสสอนสดคุณจะเข้าได้ไม่ยากเลย คุณต้องรู้วิธีนำส่งก่อนโอเคไหมข้อที่ 2 ความมั่นใจแก้ด้วยการเติมรู้สิ่งที่เขาต้องการตามหา เช่นบางคนบอกว่ามีของมั่นใจอยู่แล้วเติมด้วยเซตหนังสือเติมได้ ใครบอกว่ามีของมั่นใจอยู่แล้วเติมคอร์สออนไลน์ดีกว่าพี่ลักษณ์เติมได้ ในขณะที่ถ้าใครอยากจะ all in ให้เรียนแบบสอนสด เพราะความมั่นใจมันจะอยู่ในระดับแววตา เพราะเรารู้ว่าเขาจะถามอะไรเราจะมั่นใจขึ้น ไม่ใช่ fix ที่คำถามแต่รู้ว่าแนวทางในการนำส่งนะ รู้ว่ามันจะเป็นประมาณไหนและไปเตรียมยังไงบ้าง ซึ่งพี่ลักษณ์จะให้เทคนิคเราไปทั้งหมดเลยโอเคไหมนี่คือข้อ 2 ไม่มั่นใจแก้ได้ด้วยการเติมความมั่นใจค่ะ เติมสิ่งที่เราขาด ข้อที่ 3 การแต่งตัวให้ถูกจริตองค์กรดูค่ะว่าเป็นงานอะไร เช่น ถ้ามันเป็นงานหน้าบ้าน พยายามแต่งตัวให้มันสมบุกสมบันถูกกับจริตขององค์กร ถ้าเป็นงานหลังบ้านเราสามารถแต่งตัวสวยๆไปได้เลยนะ คือแบบโอ้ยแต่งตัวสวยม้วนผมลอนยาวไปได้เลย หลังบ้านต้องเป็นแบบนี้ที่สำคัญการแต่งตัวคุณต้องแก่กว่าอายุประมาณ 5 ปีนะ อย่าหน่อมแนมเป็นเด็กไปเพราะ Management Trainee เขากำลังต้องการมองเห็นเราเป็นคราบ Manager ใครที่หน่อมแนมไปนั่นแหละคือเหตุผลที่เราไม่ผ่าน และใครที่ผมสั้นแบบพี่รักพี่รักอายุเยอะแล้วพี่รักจะเข้าเลข 4 แล้วทุกคนพี่รักจะเข้า 40 แล้วเพราะฉะนั้นพี่รักต้องตัดผมสั้นเพื่อให้พี่รักดูอายุเด็กลง แต่ถ้าเราจะไปเข้า Management Trainee แอดแอดแอดอย่าตัดผมสั้นนะ พยายามทำผมยาวๆ เพราะว่ามันจะทำให้เราดูแก่กว่าอายุ 5 ปีโอเคไหมเพราะฉะนั้นนี่คือเทคนิคเอาไปใช้ซะ ปรึกษาเข้าโครงการ Management Trainee ทั่วไทยได้ทีได้ฟรี และถ้าใครอยากจะเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการเข้า Management Trainee ได้มากขึ้น สามารถเรียนรู้ได้เองจาก self learning จากเซตหนังสือสั่งซื้อที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเรา ปรึกษาเข้า MT สมัครคอร์สเรียนได้ที่เมื่อกี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น MT เข้าไม่ยากแค่คุณต้องรู้เทคนิคใครจบต่างประเทศ คุณต้องเข้าได้เลยตั้งแต่ครั้งแรก ถ้าคุณเข้าไม่ได้ปัญหาอยู่ที่ตัวคุณโอเคไหมมา up skill ก่อน อย่าเสียดายเงินเพียงน้อยนิดที่จ่ายค่าคอร์สเพราะอะไร เงิน 10,000 20,000 30,000 ที่จ่ายพี่ลักษณ์จะบอกว่าน้องๆพี่ลักษณ์คืนค่าคอร์สได้ตั้งแต่เดือนแรก 2 เดือน 3 เดือน ขึ้นอยู่กับตัวคุณคอร์สไม่มีใครมาการันตีเราได้นะ คนเดียวที่การันตีชีวิตเราได้คือตัวคุณเอง เมื่อเรียนแล้วต้องไปฝึกนำใช้ เมื่อเรียนแล้วต้องไปฝึกนำใช้ เรียนตรีเหมือนกันเรียนโทเหมือนกันบางคนเรียนไม่จบลาออกก่อนเลย บางคนติด F บางคน drop บางคนได้เกรดต่ำกว่า 3 แต่บางคนได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งคุณจะเป็นใครขึ้นอยู่กับคุณเป็นคนผลักดันนำใช้ความรู้นั้นได้ไปเหมือนกัน แต่เอาไปนำใช้ต่างกันขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณล้วนๆ ถ้าใครอยากจะ upskill กับพี่ลักษณ์แบบนี้ค่ะ สมัครได้ที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราวันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดีค่ะ